ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องๆ ไปรอบรู้กับพี่รูลู่ในเรื่องราวของโบราณสถานกันดีกว่า ตามพี่รูลู่ผู้รอบรู้มาเลยจ้าน้องๆ โบราณสถานที่สำคัญของประเทศไทยเรา มีอยู่ตามท้องถิ่นต่างๆ และบอกความเป็นมาของชุมชนในท้องถิ่นนั้นๆด้วยนะ พี่รูลู่จะพาน้องๆไปดูสถานที่ต่างๆเหล่านั้นกันจ้า เริ่มจากพระปฐมเจดีย์อยู่ในจังหวัดนครปฐมซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะน้องๆ พระปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีอายุหลายพันปีแล้วนะน้องๆ แต่ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันไม่ใช่ของจริงจ้า เพราะว่ารัชกาลที่สี่ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์องค์ใหม่ ครอบเจดีย์องค์เดิมที่ทรุดโทรมมาก ต่อไปไปที่ภาคอีสานกันดีกว่านะ ไปที่ปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินพิมายอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา เป็นปราสาทหินที่ทำจากหินแกะสลักงดงามจ้า ย้อนกลับมาที่จังหวัดกรุงเทพนะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับการตั้งกรุงเทพมหานคร และเป็นวัดที่ตั้งในเขตของพระบรมมหาราชวังด้วยจ้า เดินทางขึ้นเหนือกันต่อดีกว่านะ วัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นวัดที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอยู่ ที่สุดท้ายที่พี่รูลู่จะพาไป คือ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจ้า วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ภายในองค์พระบรมธาตุประดับด้วยสิ่งของมีค่า ที่คนในสมัยก่อนนำมาถวายเป็นพุทธบูชาจ้า เห็นไหมน้องๆ ว่าทุกภาคของประเทศไทย มีโบราณสถานที่สำคัญและสวยงามอยู่ ช่วยกันบำรุงรักษาไว้ให้ดีด้วยนะ สวัสดีจ้า